สวัสดีค่ะครูหน่องค่ะครูชมรมโยคะศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมดนะคะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปเดี๋ยววันนี้หน่องจะพา ยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ในท่านั่งยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อ คลายอาการปวดเมื่อยสำหรับคนที่อาจจะทำงานมาเกิดอาการเมื่อยล้าหรืออะไรนะคะเราก็ลองฝึกยืดนะคะหลังที่เราทำงานจนร่างกายเรารู้สึกว่ามันปวดเมื่อยไปหมดนะคะการไหลเวียนเลือดทำงานไม่ดีก็ลองมาฝึกกันนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นก็เหมือนเช่นเคยเราจะพายืดเหยียดนะคะในท่าที่เราวอร์มกล้ามเนื้อก่อนที่เราจะไปฝึกกล้ามเนื้อมัดหลักๆนะคะเดี๋ยววันนี้ก็พาในนั่งท่า half lotus half ปัจจิโมทดีกว่านะคะ ไปยืดเหยียดในท่านั่งกันเลยนะคะ ยืดขาขวาออกไปด้านหน้านะคะ ยืดขาขวาไปด้านหน้าเอาขาด้านซ้ายนะคะ ขาด้านซ้ายวางบนตักขาข้างขวา เสร็จแล้วหน้ามองตรงปรับตำแหน่งร่างกายเราปรับสรีระวางกระดูกก้นกบเรานะคะหรือก้นเราให้แตะพื้นเยอะๆขยับซ้ายและขวานะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเดินลมปราณกันนิดนึงค่ะสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆคลายลมหายใจออก ทำช้าๆยืดทรงอกยกซี่โครงผ่อนคลายลมหายใจเก็บหน้าท้อง นะคะกดหัวเข่านะคะข้างซ้ายพยายามกดหัวเข่าข้างซ้ายให้แตะพื้นเมื่อลมหายใจออก แล้วผ่อนคลายลมหายใจเข้าและออกยาวๆนะคะคงค้างท่าอยู่5รอบลมหายใจเพื่อผ่อนคลายสบายๆดึงลมหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆค่ะอยู่กับร่างกายอยู่กับตัวเรา ค่อยๆลดมาที่หัวใจ กางแขนแจ๊บ ตีแขนส่งไปด้านหน้าโน้มลำตัวไปด้านหน้าเมื่อลมหายใจออกลดมือลงในตำแหน่งที่ได้นะคะหรือทำมือ เป็นรูปกรวยไว้ผ่อนคลายลมหายใจอีกรอบหนึ่งสูดลมหายใจเข้าแล้วคลายลมหายใจออกค่อยๆกดนะคะกดตัวเองเหมือนบานพับลงไปเหมือนหลายๆคลิปที่หน่องบอกเนาะว่าให้เรากดตัวเองเหมือนบานพับลงไป ค่อยๆกดนะคะร่างกายสมมติว่าเราก็เดินมือส่งไปด้านหน้า ค่อยๆกดศอกลงผ่อนคลายลมหายใจ ดูตำแหน่งร่างกายถ้ารู้สึกอ่อนล้า ท่าพวกนี้นะคะคงค้างท่านานได้แต่สมมติว่าถ้าเราตึงบริเวณ ใต้หัวเข่าเราเยอะเกินไปเนี่ยนะเราก็เบรกร่างกายเราขึ้นมานิดนึงเอาตำแหน่งที่ได้วางมือลงตำแหน่งที่ได้ค่อยๆกดลง อย่าฝืนมากเกินไปค่อยๆยืดเขานะคะการอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ หลายๆครั้งที่พูดไปก็คือถ้าเราบาดเจ็บแล้วเราจะรู้สึกทรมานเนาะเราก็ค่อยๆทำเข้าไปกดลงหายใจเข้าและหายใจออกเพื่อผ่อนคลาย สูดลมหายใจเข้าลึกยกลำตัวขึ้น เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนขาเลย เอาขาด้านซ้ายมา ยืดออกไปแล้วเก็บขาข้างขวามานะคะปรับตำแหน่งร่างกายเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกดหัวเข่าปลายเท้าไม่ทิ้งล้มแบบนี้นะเก็บให้เป็นระเบียบแล้วค่อยๆกดยืดลำตัวขึ้นไม่แอนโน้มหน้าอกไปด้านหน้าให้ลำตัวเรานะคะตรงกับแกนกลางกระดูกสันหลังเรานะคะสันหลังเราต้องตรงค่อยๆเดินลมปราณค่ะสูดลมหายใจเข้า แล้วคลายลมหายใจออก ยืดทรวงอกยกซี่โครงค่ะสูดลมหายใจเข้าอีกรอบหนึ่ง กดหัวเข่าลงในตำแหน่งหายใจออกแล้วยืดลำร่างกายขึ้น เก็บหน้าท้องนะคะชิดผนังสันหลัง หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ กำหนดอยู่ที่ลมหายใจเข้าและออกสังเกตร่างกายตัวเรายกมาที่หัวใจ กางแขนแจ๊บ เหมือนเดิมส่งแขนไปด้านหน้าหายใจออกโน้มลำตัวไป หายใจเข้าอีกรอบหนึ่ง คลายลมหายใจออกค่อยๆกดศอกลง ทำเป็นสเต็ปทำเป็นขั้นตอน เมื่อเราไปได้แล้วเราเหยียดแขนส่งไปด้านหน้าค่อยๆกดลำตัวพับลงหายใจเข้าและหายใจออกคงค้างท่าไว้5รอบลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ สูดลมหายใจเข้ายกลำตัวขึ้น เหยียดขาส่งไปสองข้างนะคะ เดี๋ยวเราพับลำตัวทั้งสองข้างเลยเหมือนเดิม ค่อยๆโน้มตัวไปเมื่อลมหายใจออกเราสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อน โน้มลำตัวไปหายใจออกกดลง แล้วค่อยๆผ่อนคลาย สังเกตร่างกายสังเกตที่หลัง ทุกครั้งเลยนะคะส่งความรู้สึกไป ในส่วนที่เรารู้สึกต้องการซ่อมแซมร่างกาย หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวๆยกลำตัวขึ้นค่ะเหยียดปลายเท้าเข้ามาเดี๋ยวเราทำในท่า butterfly นะคะ ค่อยๆขยับก้นสองข้างเรานะคะให้กระดูกก้นเราแตะพื้นมากที่สุด เสร็จแล้วขยับอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วเราลองค่อยๆไต่แขนไปด้านหน้า เพื่อยืดนะคะกล้ามเนื้อต้นขาบริเวณขาหนีบด้านในเรา บริเวณข้อต่อต้นขาบริเวณด้านในผ่อนคลาย ลด ลำตัวเราต่ำลงไปเรื่อยๆนะคะโดยที่หน้าเรายังไม่ก้มลึกลงไปอย่างนี้นะเรามองตรง ไปที่ผืนเสื่อ ส่งแขนไปเมื่อไปได้คงค้างท่าไว้5 รอบลมหายใจเหมือนเดิมหายใจเข้าและหายใจออกเพื่อผ่อนคลาย สูดลมหายใจเข้า ยกปลายเท้าเข้าคู่ค่ะ เราไปยืดบริเวณหลังนิดนึงเนาะไปค่ะ อย่าลืมเหมือนเดิมสมมุติว่าใครที่ทำในท่าพับพี่หลายๆคนที่เราเห็นในคลาสนะคะทำท่าพับพี่ไม่ค่อยได้นี่เวลาเราแก้ท่าพับพี่นะคะที่ทำแล้วรู้สึกว่าคนที่ยากนะคะหรือว่าท้อง หน้าท้องหนามากเกินไปหรือเส้นต้นขาเราเนี่ยเวลาเราตึงเนี่ยนะคะตั้งแต่หน้าขาหรือคอไตเสร็จไปถึงหน้าแข้งเนี่ยเราจะมีความรู้สึกเลยว่านั่งในท่าพับพี่เนี่ยไม่ใช่นั่งได้ง่ายๆนะคะถ้าคนไม่เป็นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับโอ้ยนั่งสบายๆแต่ถ้าคนเป็นเนี่ยมันจะรู้สึกทรมาน เมื่อเรานั่งในท่านี้แล้วนะคะค่อยๆกดข้อเท้าก่อนเป็นตำแหน่งเป็น step เนาะอยู่ในท่านี้นะคะประมาณ3 รอบลมหายใจก่อนนะคะสูดลมหายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆคนที่ยังนั่งไม่ได้ก็ทนนิดนึงบางคนเนี่ยงอไม่สามารถงอเข่าได้ก็หาอะไรมาลองก้นเพื่อยืดเป็น step step ก่อนนะคะยืดข้อเท้าก่อน สมมุติว่าถ้าเราจะไปได้เราส่งมือไปด้านหน้าทำมือเป็นรูปกรวยบางคนน่ะถ้าไปอย่างนี้เลยนะคะก้นจะกระดกทำไมทำแล้วมันดูยากกว่าคนอื่นเราก็ไปแค่นี้ก่อนเราก็บอกครูในคลาสว่าเราไปไม่ได้จริงๆนะคะหน้าขาเราตึงสมมุติเราไปต่อได้เราก็ค่อยกดข้อศอกลง ในท่านี้เป็นท่าที่หลายๆคนที่เราเจอในคลาสมักทำไม่ค่อยได้เราก็ลองแก้ดูเราก็กดท่านี้ลงแล้วค่อยๆเหยียด แขนส่งออกไปในตำแหน่งที่ได้นะคะเมื่อเราทำได้สมบูรณ์แล้วเราก็ค่อยๆกดหน้าผากวางลงพื้นเพื่อผ่อนคลายบริเวณแผ่นหลัง นะคะกล้ามเนื้อหัวไหล่เรา แล้วคงค้างท่านี้ไว้ถ้ารู้สึกอึดอัดเราก็ขยับเขาขึ้นนิดนึงแต่สิ่งที่เราอยากจะให้ยืดคือกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าค่ะที่อยากให้ยืดนะแล้วก็ค่อยๆกดตัวเองลงค่อยๆผ่อนคลายใครตึงลองทำดูในท่าง่ายๆที่เรายืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นขานะ หายใจเข้าหายใจออกเพื่อผ่อนคลายตัวเราเองวางหน้าผากจรดพื้นทิ้งศีรษะต่ำลงไปเรื่อยๆแล้วเหยียดแขนเพื่อผ่อนคลายค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก ยกลำตัวขึ้น ยกสะโพกขึ้น เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันการที่ก่อนที่เราจะไป low lunge กับ half pyramid นะคะหนูมี บอกสอนไปแล้วในคลิปแรกๆเสร็จแล้ว นี้เรามาตั้ง นะคะตั้งระนาบร่างกายเราดูนะคะเดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวเราจะโยกเดี๋ยวปรับตำแหน่งปลายเท้านิดนึงนะคะทีนี้ก่อนเราจะไปบางคนหัวเข่า ชิงออกไปด้านข้างนะไม่เอานะคะเก็บหัวเข่ามา เก็บหัวเข่ามาเสร็จเราเอามือเป็นกลวยจ่อพื้นไว้ก็ได้แล้วลองโยกสะโพก นี่มันจะล้ำใช่ไหมคะค่อยๆเปิดไปด้านหน้า เมื่อเราไปได้เยอะ เราไปได้เยอะเนี่ยหัวเข่ามันจะเกินข้อเท้าทำยังไงขยับ ปลายเท้านิดนึงโยกมา โยกมาเห็นไหมคะเมื่อเราโยกมา การยืดของกล้ามเนื้อต้นขาด้านซ้ายมันจะยืดได้มากขึ้นมันจะยืดได้มากขึ้นอัดหน้าอกชิดไว้หัวเข่าไว้ก่อนเพื่อ save กล้ามเนื้อบางทีเรายกขึ้นมาเลยนะคะมันจะเจ็บแล้วก็ไปยากกล้ามเนื้อจะยืดยากถอยสะโพกกลับไป นะคะอันนี้เข่ายังงอถ้าใครตึงในลักษณะนี้ก็คงค้างท่าไว้ในลักษณะนี้ก่อนแต่ถ้าเราไปได้ กลับมาที่ โลล้างขยับนะคะขยับขาด้านหน้าออกไปนิดนึงแล้วลองโยกหัวเข่าถ้าตึงในตำแหน่งนี้ตึงในตำแหน่งนี้เราก็คงค้างท่าโลล้างในตำแหน่งนี้เพื่อให้ต้นขาด้านหลังเราถูกยืดก่อนนะคะยกทรวงอกขึ้นมา หน้ามองไปตรงๆกดสะโพกลงสะโพกข้างนี้เราก็จะไม่เปิดหน้าอกเราก็จะไม่เปิดไปด้านข้างเราพยายามเก็บรักษา ตำแหน่งร่างกายเราให้สมบูรณ์นะคะใครไม่ไหวเอาบล็อกรองได้นะสามารถเอาลองบล็อกมาวางรองได้อันนี้เมื่อเราไปได้แล้วเราลอง โยกสะโพกถอยหลัง เห็นไหมคะปลายเท้ามันเริ่มเปิดได้แล้วเท่ากับเรายืดได้เยอะขึ้นนะคะตำแหน่งร่างกายเราค่อยๆปรับทีละเล็กละน้อยทำเท่าที่ได้ก่อนเจ็บแค่ไหนหยุดแค่ตรงนั้น เราไม่ควรฝืนมากเกินไปโยกกลับไปที่โลลังที่ ถูกต้องค่ะโลลังอีกรอบหนึ่งเปิดหน้านะคะเปิดหน้านี่กล้ามเนื้อมันเนี้ยเมื่อเรายืดได้ดีแล้วนะคะเราก็ยังสามารถยกลำตัว ส่งทิ้งน้ำหนักนะคะไปที่บริเวณแกนกลางลำตัวเรามันก็จะไปยืด บริเวณต้นขาของขาด้านซ้ายได้เยอะขึ้นกล้ามเนื้อมัดนี้ก็จะถูกเกร็งขึ้นอย่าลืมนะเราไม่ชิ่งออกด้านข้างนะคะเราต้องเก็บปรับตำแหน่งเข้ามา แล้วเราจะไม่กดไปที่หัวเข่านะคะเมื่อเข้าสู่ท่าโลล้างแล้วสังเกตว่าเราจะไม่กดไปที่หัวเข่าเลยเราจะยืดบริเวณต้นขาด้านหน้านะคะยืดต้นขาด้านหน้า โอเคเก็บกลับมา ยืดอันนี้ยืดกล้ามเนื้อขาเราจะรู้สึกผ่อนคลายและสบาย เดี๋ยวไปอีกข้างหนึ่ง เหมือนเดิมเช็คร่างกายตัวเราเองก่อนสมมุติว่าเราไปตรงนี้ปุ๊บนะคะเราไปเลยอุ้ยเข่ามันออกด้านข้างทำยังไง ลองเช็คร่างกายตัวเราเองก่อนนะคะค่อยๆเช็คค่อยๆโยก นิดนึงแล้วค่อยๆยืดเมื่อยืดอย่างนี้แล้วตึงคงค้างตำแหน่งนี้ไว้นะคะคงค้างตำแหน่งนี้ไว้ อย่าลืมนะคะหลังเท้าด้านหลังทุกคนทำได้หมดนะคะแต่ทุกอย่างอยู่ที่การที่เราจะต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะหลายคนไม่เข้าใจในท่าพอไปแล้วไปไม่ถูกนะ หันย้อนกลับมาไปที่ half pyramid เห็นไหมพอ half pyramid เนี่ยถ้ามันยังไม่สมบูรณ์นะคะเราจะรู้สึกว่าตึงเอ้ยถ้าเกิดเราตึงปุ๊บบางทีครูบอกว่าต่อด้วย half pyramid ยกลำตัวขึ้นนะคะเราก็จะได้แค่นี้ต่อได้แค่นี้แต่น้องอยากให้เอาหน้าอกวางไปที่หัวเข่าก่อนนะคะเป็นการทำให้กล้ามเนื้อเราไม่บาดเจ็บด้วยแล้วก็ถอยดูนี่พอถอยดูแล้วเอ๊ะตรงนี้เราเริ่มผ่อนแล้วนะคะเริ่มผ่อนคลายเราก็ค่อยๆดันขาโยกสะโพกกลับมาอ่ะมันตึงไปไม่ไหวเก็บกลับนิดนึงแล้วก็ทำในตำแหน่งที่เรารู้สึกว่าเราได้แล้วมันสมบูรณ์สมมติว่าเรายกได้ก็ยกขึ้นมานะคะแต่สิ่งที่ควรรักษาคือเราจะไม่เป๋หัวเข่าออกด้านข้าง นะเราจะไม่ออกด้านข้างเราจะต้องปรับ ตำแหน่งร่างกายตัวเราเก็บกลับมา อย่าลืมเข่าด้านขวาตอนนี้เราไม่ปัก ไม่กดลงพื้นนะคะเนี่ยอย่างสมมุติเราต่อเนื่องท่ามันก็จะรู้สึกสบายเพราะว่าเรายืดได้เมื่อยืดได้กล้ามเนื้อมัดไหนที่ถูกยืดแล้วไม่เจ็บแบบ ไม่เจ็บเหมือนเส้นเอ็นจะขาดหรือกล้ามเนื้อจะขาดอันนั้นเราจะพ้นจุดการทรมานแล้วมันจะเป็นจุดยืดที่เรารู้สึกว่าผ่อนคลายได้มากกว่า ลดแขนลง ดันสะโพกถอยหลังยืดใน half pyramid เห็นไหมมันจะไปได้สมบูรณ์เต็มที่แล้วกลับมามันก็จะกลับมาในตำแหน่งที่ร่างกายไม่ต้องขยับเลยนะเนี่ยมันก็จะไปง่ายถ้าเรารู้โครงสร้างของการไปของในอาสนะอาจจะเราจะรู้สึกสบายฝึกโยคะ หลายๆคนไปฝึกในท่า advance หรือฝึกท่ายากอยากได้ท่ายากอยากท่า advance แต่ท่า basic บางทีเรายังไม่สมบูรณ์เนี่ยมันก็รู้สึกจะทรมานนะคะเราก็อยู่กับลมหายใจเราไปสมมุติอันนี้เราทำได้สมบูรณ์ใช่ไหมคะเหยียดแขนส่ง ถึงปลายเท้ากดลงค่อยๆกดศอกลง การยืดของกล้ามเนื้อนะคะใต้หัวเข่าเราก็จะถูกยืดมากขึ้นกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะถูกเกร็งเพราะฉะนั้นให้เรายืดเข่านะคะเพื่อล็อกกล้ามเนื้อ quadriceps อันนี้ให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ค่อยๆกดลงจริงๆการฝึกโยคะ วันหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องฝึกหลายท่าแต่เราให้เข้าใจในท่าเพราะกล้ามเนื้อ เวลาเราสลับข้างมันก็จะทำงานเหมือนกันทั้งสองข้างคือยืดหดให้เหมือนกันทั้งสองข้างเนาะ หายใจเข้าและหายใจออกคงค้างท่าไว้วันไหนเราอาจจะลงได้ง่ายวันไหนเราอาจจะลงไม่ได้นะคะบางทีอยู่ด้วยกันที่เราอาจจะกินอาหารเข้าไป นะคะวันนั้นกินอาหารมีความเป็นกรดเยอะเกินไปนะคะมีความเป็นด่างมากเกินไปไม่สมดุลร่างกายมันก็เลือดนะคะมันก็ในร่างกายบางทีเราก็หนืดการ control ของออกซิเจนในเลือดมันก็ทำงานได้ยากนะคะการยืดของเส้นเอ็นหรืออะไรเงี้ยพวกเนี้ยมันก็จะ รู้สึกว่ามันจะฝืดๆนะคะ เปลี่ยนกลับมาค่ะ ผ่อนคลายในท่าพับที่เหมือนเดิมนะคะนั่งลงไปก่อนก็ได้ให้หัวเข่าเราให้ก้นเราแตะไปที่ส้นเท้าก่อนแล้วเราค่อยๆไปเวลาเรากดหลายๆครั้งนะคะทุกคนยืดไปเลยมันจะอยู่ลักษณะก้นโด่งแบบนี้นะคะเราไม่เอา เราจะค่อยๆพาร่างกายตัวเราเองไปค่อยๆยืดรู้ตำแหน่งร่างกายตัวเองด้วยใครด้วยตัวเราเองนะคะบางทีผู้ฝึกหลายๆคนเนี่ยอยากจะไปให้เหมือนเพื่อนแต่บางทีเนื่องจากว่ากล้ามเนื้อเราไม่เคยถูกยืดมาเลยมันอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมเราทำไม่ได้แล้วเกิดการท้ออย่าลืมนะถ้าเราไปถูกทางเราจะรู้สึกว่ามีความสุขกับร่างกายตัวเราเองค่อยๆผ่อนคลายแล้ววางหน้าขาแตะพื้น ยกลำตัวขึ้นนะคะส่งขาไปด้านหน้าเดี๋ยวจะพาบิด นะพาบิดในท่าเซาทวิตนะคะ ในท่าเซาทวิตเรางอหัวเข่าขึ้นมานะคะเอาหัวเข่าเราข้ามต้นขาไป นะคะข้ามต้นขาไปปรับตำแหน่งร่างกายสมมุติว่าเราอยากบิดแต่เราไม่สามารถเอาศอกนะคะมาอัดกับ หัวเข่าอย่างนี้ได้ไม่เป็นไรเราเอามือเราโอบไปที่เข่า แบบนี้นะคะเอามือเราเนี่ยโอบไปที่เข่าแทนแต่เดี๋ยวเราต้องบิดไปข้างนู้นเนาะเราก็ เห็นไหมคะ มือเรา มือข้างนี้ส่งไปด้านหลัง ให้วางถึงกลางก้นกบเวลาเราบิดนะคะเราก็บิดไปตำแหน่งที่เราได้ จริงๆพอเราบิดไปเนี่ยเราจะต้องเห็นปลายนิ้วมือด้านหลัง นะคะค่อยๆบิด สมมุติว่าเราทำได้เอามือมาขัด มันก็จะเพิ่มนะคะการบิดของ ร่างกายเราได้ดีมากขึ้น แล้วค่อยๆบิดเปิดหัวไหล่มองไปข้างหลังอย่าลืมนะคะปลายเท้าเราไม่ล้ม หายใจเข้าและหายใจออก เสร็จแล้วหันกลับมาค่ะสูดลมหายใจเข้า เปลี่ยนข้างเดี๋ยวเราไปอีกข้างหนึ่งเหมือนเดิม นะคะไขว้ขาปรับตำแหน่งร่างกายให้สมดุลก่อนนะคะวางขาถ้าเราเหยียบไม่ได้หลายๆคนเส้นไม่ยืดก็เหยียบไม่ได้นะคะมองครูเอ๊ะทำไมครูทำง่ายๆแต่ทำไมเราทำยากเหมือนเดิมโอบ นะโอบมา ดึงเข้ามาให้ง่ายเสร็จแล้วส่งแขนไปด้านหลังแล้วบิดเปิดหน้า หายใจเข้าและหายใจออก ผ่อนคลายอันนี้ยืดกล้ามเนื้อนะคะแกนกลางลำตัว หัวไหล่ถูกยืด กระดูกต้นคอถูกยืดกล้ามเนื้อบริเวณต้นคอถูกยืดท่านี้เป็นการปรับสมดุลร่างกายในร่างกายเราจะคลายอาการปวดไหล่ได้ดีด้วย หันมา หันกลับมาค่ะผ่อนคลายลมหายใจ โอเคเดี๋ยวค่ะวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนกันเป็นลองเรียนกันเป็นท่าๆดูนะคะว่าในท่าไหนที่เราไม่เข้าใจนะคะแล้วก็อยากว่าทำยังไงที่เราสามารถจะต่อเนื่องท่าได้ง่ายๆและมีประโยชน์กับร่างกายอย่าลืมนะคะทุกครั้งทุกการยืดเหยียดมีประโยชน์เสมอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ